สวัสดีครับเพื่อนนะครับ สวัสดีครับผมช่างโต้งนะครับ วันนี้นะครับอันนี้เป็นคลิปนะครับ ทดสอบตัว แผ่นเพจนะครับ แล้วก็ชุดอุปกรณ์นะครับสำหรับ AS21 นะครับ ตัวที่มีคาราโอเกะนะครับ ที่ว่าเราใส่ปรีไมค์นะครับ เดี๋ยวเราก็มา test เสียงให้ฟังนะครับ เพราะว่ามันต้องมีจุดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวจุดต่อให้นะครับ ว่าต่อตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิป test นะครับ test เดี๋ยวมีอาจารย์ชัยนะครับ อาจารย์ชัยนะครับ ช่างลำโพงด้วยกันนี่นะฮะนะครับทีมงานของช่างโต้งนะครับ เดี๋ยวเรา test เสียงนะครับ แต่คือถ้าเสียงเหมือนเกินนี่เพื่อนอย่าขำนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่า เราไม่ค่อยได้ร้องนะครับ เน้นเลียอย่างเดียวนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เริ่มอันเดอร์เซิร์มโอเค เอากดตรงนี้ เปิดน้ำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลิขสิทธิ์มานะครับ ไม่ได้นะครับ <laughs> ได้แค่นี้นะครับ โอเคโอเค ก็เดี๋ยว ต่อจากคลิปนี้ก็เดี๋ยวเป็น ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิธีการต่อนะครับให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่ามันมีจุดต่อนะครับ หลายจุดนะครับที่เราจ้ำเสียงนะครับแต่ว่า จ้ำแล้วมันมีปัญหา มีเสียงเบาเสียงรบกวนมีคลื่นแทรกมีสัญญาณรบกวนอะไรเงี้ยครับแต่จุดเนี้ยนะอันนี้คือลงตัวนะครับ สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวช่างโต้งเฉลยให้ดูนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าไม่กดนี่คืองอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไม่ทำคลิปดีๆลงให้นะครับ รีบกดนะครับใครยังไม่กดนะครับ ครับอ้าวไปดูคลิปกัน